ครับผมพี่น้องวันนี้พาเอาพี่น้องมาเบิ่งลูกกบตัวละบาทนะครับตัวละหนึ่งบาทครับ ลูกกบก็ได้ยี่สิบสี่มื้อนี้ครับผม อยู่ฟาร์มกบสัญญาฟาร์มนะครับ อ่าสำหรับท่านใดเกษตรกรท่านใดคิดอยากเลี้ยงกบนะครับเด้อ ทางฟาร์มเราจำหน่ายลูกกบนะครับ ตัวละหนึ่งบาทครับผม อ่าเลี้ยงง่ายมาแล้วรับซื้อขึ้นนะครับไม่ต้องตกใจว่า เลี้ยงแล้วบุ้ยบนขายนะครับราคาก็ตามท้องตลาดเลยครับ ตามตลาดสากลเลยครับเช็คราคาได้ บางท่านหนักใจว่าเลี้ยงแล้วจักสิไปขายผู้ใด ตอนนี้รับซื้อขึ้นนะครับรับลูกฟาร์มนะครับ รับซื้อขึ้นทุกเจ้านะครับ สำหรับลูกฟาร์มเนี่ยเอาลูกกบจาก ฟาร์มกบสัญญาฟาร์มนะครับ เลี้ยงในหลายเลยพี่น้องมันได้ทีละตันสองตันเลยครับ จะส่งลงแถวภาคกลางแถวกรุงเทพนะครับผม ไม่ต้องตกใจนะครับเด้อว่าสิบุยบนขายครับต่อไปนี้ ท่านใดสนใจก็ ทักเข้ามาได้ครับเบอร์โทรครับ ศูนย์เก้าแปดหกหนึ่งสามเจ็ดเก้าห้าหนึ่งครับ ฟาร์มอยู่บ้านสว่างตำบลหย่ออำเภอคำเกี่ยวจังหวัดยโสธรนะครับ สัญญาฟาร์มครับ มาแวะมาคุยมาเจรจากันได้นะครับสอบถามก่อนครับก่อนจะเลี้ยง เลี้ยงแล้วรับซื้อขึ้นทุกตัวนะครับ ราคาตามท้องตลาดครับผม ขอแต่ว่าได้กบจากฟาร์มเข้าไปครับมันจะใส่มาตรฐานนะพี่ เพราะว่าต้องได้ตามขนาดที่ตลาดเขาต้องการนะครับบนว่าเขาเสียว กบจังได้มาเลี้ยงมาขายกันกับบ่ได้นะครับ มันต้องได้น้ำหนักนะครับ คือทางตลาดเขาต้องการสี่ตัวโลห้าตัวโลสิ หกเจ็ดตัวโลสินะครับเขาต้องได้เป๊ะ มันจึงจะส่งเข้าสู่ตลาดได้นะครับ มันมันขายย่อยน้ำบานเฮาครับอันนี้มันส่ง แต่ละตันสองตันสามตันครับ อ่าข่าวดีสำหรับผู้ใดอยากคิดว่าจะเลี้ยงกบนะครับเด้อ เขามาคุยกันได้ครับ หรือเขาเบิ่งในเพจสัญญาฟาร์มได้นะครับหรือช่อง YouTube สัญญา ฟาร์มครับ มีทั้งในเพจทั้งใน YouTube นะครับติดตามเขาเบิ่งได้ครับ สนใจคิดว่าเลี้ยงกบเป็นอาชีพก็ ทักเข้ามาได้ครับผม อันนี้เป็นลูกพันธุ์กบหน้าพันธุ์ผสมนะครับผสมกบจานนะครับ เลี้ยงง่ายง่ายเร็ว ได้น้ำหนักดีครับ นี่ครับพี่น้องบ่อเนี่ยประมาณห้าพันครับสองบ่อกับหมื่นหนึ่งครับ สองหมื่นตัว ไอ้ สองบ่อที่หนึ่งหมื่นตัว <laughs> บ่ผิดครับพี่น้อง นะครับเบิ่งเลยครับ ลูกกบยี่สิบสี่วัน อยู่ในยี่สิบแปดมื้อออกเลยครับ คือผ่านนะครับ คือบ่ตายนะครับรับประกันได้ พี่น้องท่านใดที่อยากเลี้ยงหลาย ก็โทรมาคุยครับ สั่งจองไว้นะครับเด้อเขามาคุยกันก็ได้ว่า ซื้ออีหลีบ่เลี้ยงแล้ว นี่ตัวก็ร้อยแพร่ครับ อันนี้ซื้อขึ้นอีหลีครับสำหรับลูกฟาร์มนะครับเด้อ สำหรับลูกฟาร์มครับ ต้นฤดูนาปีนา ต้นมีนา ท่านได้อยากได้ลูกกบก็โทรสั่งมาได้ครับปีสองห้าหกนี่ครับ ลูกกบอยู่ฟาร์มห้องมีเดือนละเป็นแสนตัวนะครับ อ่าลองเข้ามาแวะเบิ่งคุยได้ครับ วางโครงการเบิ่งว่าเขาจะเลี้ยงได้บ่ ราคาเป็นจังไดสอบถามได้นะครับเด้อ นะครับกำลังขึ้นแค่เลยลูกกบ ตัวทอกันเหมือนเลยครับพี่น้องจะบ่ค่อยกัดกันกินกันนะครับ ฝั่งนี้เป็นแม่พันธุ์เตรียมไปปีหกหกหกครับ ปีหน้านะครับผม อยู่นี่สองบออีกฝั่งหนึ่งเลือกกบขวดเดียวครับประมาณพันกว่าคู นะครับพี่น้อง สายแม่พันธุ์ตัวใหญ่ครับ มาเบิ่งได้เลยพี่น้อง ในน้ำหนักดีครับมันเป็นกบ หน้าผสมกบเนื้อครับพวกจาน ใหญ่ เอาสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับเด้อสนใจก็ทักเข้ามาได้กับเบอร์โทรก็ ศูนย์เก้าแปดหกหนึ่งสามเจ็ดเก้าห้าหนึ่งครับหรือสัญญาฟาร์มนะครับ แวะเข้ามาคุยได้ครับสอบถามได้ครับ รับซื้อขึ้นทุกเจ้านะครับที่เอาลูกกบออกจากฟาร์มนี่ครับ สำหรับแค่นี้ไอ้คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ